ชาวราศีพิจิกนะฮะกับการทำบุญไหว้พระนะครับในช่วงเดือนธันวาครับครั้นที่มันกำลังจะคิดว่าจะไปไหว้พระนะครับบางทีเป็นเดือนเกิดของตัวเราหรือคนที่เรารักนะครับแล้ว ยังไม่รู้ว่าจะไปไหว้ที่ไหนดีนะครับแต่ถ้าใครที่แบบมีวัดประจำของตัวเองหรือว่าสถานที่รวมถึงสิ่งของนะครับที่จะไปถวายนะครับทำตามสะดวกได้ครับแต่ว่าถ้าใครที่ ตอนนี้ไม่มีไอเดียครับแต่ว่าอยากจะไปไหว้พระสักหน่อยโอ้โหช่วงสิบเอ็ดเดือนที่ผ่านมานี่อ่วมอรไทยแล้วนะฮะอยากจะเรียกว่าแก้เคล็ดสักหน่อยเนาะในช่วงเดือนสุดท้ายครับจะได้แบบจบสวยๆหน่อยหรือไม่ก็แบบแหมเป็นกราฟก็หางเชิดขึ้นสักหน่อยเพื่อปีหน้ามันจะได้เชิดต่อไปเงี้ยนะครับมีดังนี้ครับ เริ่มนะฮะ สถานที่แรกครับหลวงพ่อโตครับสมเด็จพระจารย์โตหรือว่าหลวงพ่อโตก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเขาว่าหลวงพ่อโตนี่บางทีบางวัดก็เรียกหลวงพ่อโตเป็นองค์พระพุทธรูปใหญ่ๆเห็นไหมฮะน่ก็ยังใช้ได้นะครับแต่ก็ เรียกว่า ไปไหว้ทำบุญนะครับทำจิตอันเป็นกุศลแล้วก็บางท่านก็อาจจะไปขอพรก็ได้นะครับแต่ต้องทำและต้องให้ก่อนนะฮะมันมีเคล็ดลับคือเวลาที่เราจะไปไหว้พระเราต้องให้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งแบบไปถึงปุ๊บเสี่ยงเซียมซีเลยนะฮะมีบางท่านแบบไปถึงปุ๊บเข้ามาปุ๊บเสี่ยงเซียมซีเลยยังไม่ทำอะไรสักอย่างเลยนะหรือไม่ก็ขอเลยอย่างเงี้ยนะครับให้ก่อนเนาะเวลาที่เราจะรับอะไรสักอย่างนะครับต่อไปนี้นะต่อมาครับ องค์ที่สองนะครับจะเรียกว่าวัดที่อยู่ติดน้ำนะครับชาวราศีพิจิกเป็นแมงป่องคือธาตุน้ำนะครับในช่วงเดือนสุดท้ายของปีแบบนี้นะครับให้ไปไหว้นะครับวัดที่ติดแม่น้ำบึงก็ได้นะครับมีบึงอยู่ข้างๆหรือคลองก็ได้นะครับบางคนไม่สะดวกเลยที่จะไปแต่ว่ามีคลองบางวัดข้างบ้านเรามีลำประโดงอยู่อ่าก็ไปได้นะครับเออคำว่าลำประโดงนี่ เคยคุยให้กับ วัยรุ่นฟังนะเขาไม่เข้าใจกันเยอะเหมือนกันนะอืมก็ อาจจะเป็นรุ่นๆไปเนาะไอ้อย่างมาต่อครับ ทะเลก็ได้นะครับใครที่มีบางทีอยู่วัดที่อยู่ใกล้ทะเลนะครับก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับเรียกว่า วัดอะไรก็ตามนะครับที่มีน้ำเป็นหลักเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ แล้วก็ต่อมาครับน้ำตกก็ได้นะ ต่อมาครับอีกสักแห่งนึงนะครับเรียกพระปางอุ้มบาทนะครับพระปางอุ้มบาทนี่ใครที่บางท่านหาไม่เจอนะฮะลอง search Google ดูเนาะในจังหวัดที่ตัวเองตัวเราจะไปนะครับหรือว่าบางท่านก็อาจจะถามผู้รู้บางทีมีเพื่อนมีคุณพ่อคุณแม่ที่รู้จักนะครับถามให้พระวัดในจังหวัดเรามี วัดใดมีปางอุ้มบาทนะครับไป ไปไหว้ไปทำบุญนะครับ บางท่านก็เป็นนั่งสมาธินะครับบางท่านก็ทำแล้วก็อธิษฐานจิตนะครับดีเป็นพิเศษครับต่อมาครับสิ่งของที่จะถวายหรือทำบุญหรือว่าทำอะไรได้บ้างนะครับในช่วงนี้นะครับถ้าไปไหว้ถ้าไปวัดนะครับสิ่งที่จะทำได้นะครับ จะเรียกว่าอะไรที่เกี่ยวกับ เครื่องครัวนะของทำหากินเนี่ยเนาะของกินนะครับในในวัดในบ้านอย่างเงี้ยนะครับก็จานชามช้อนนะครับแก้วก็ได้บางคนเป็นหม้อเลยเนาะบางคนเป็นกระทะเลยครับบางคนเป็นตะหลิวได้หมดครับทัพพีอะไรเงี้ยนะฮะได้หมดครับเอาตามสะดวกของเรานะครับแต่บางคนบอกไม่มีตังค์แม่ บุญอะไรที่ไม่มีต้องไม่ต้องใช้ตังค์มากมายมีครับมีเยอะเลยนะฮะและนี่จะแนะนำนะครับชาวราศีพิจิกนะครับเรียกว่าบุญที่เกี่ยวกับบุปการีนะครับ ใครที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับไหว้บุปการีหรือปู่ย่าตายายก็ได้ครับเรียกว่าผู้ใหญ่ที่อาจจะเคยเลี้ยงดูนะครับหรือว่าอุ้มชูช่วยเหลือเรามานะครับหรือเป็น ครูบาอาจารย์ก็ได้นะครับเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เคยเกื้อกูลนะครับให้ความรู้ให้การช่วยเหลือต่างๆนานากับเรานะครับนี่คือสิ่งที่ทำได้นะครับแล้วก็ประการต่อมาเนาะในการที่จะทำบุญครับทำบุญที่เกี่ยวกับดวงตาแล้วก็หัวใจนะครับจะเป็นมูลนิธิดวงตาหรือหัวใจก็ได้นะครับและสุดท้ายครับบางท่านอาจจะอยู่ต่างประเทศนะครับทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับสัตว์นะครับจะเป็นรูปแบบใดก็ได้นะจะเป็น มูลนิธิก็ได้นะฮะหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เราปิ๊งกันมาพอดีนะครับในการช่วยเหลือรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะบางทีดวงเข้ากับ สัตว์ในช่วงนี้ได้ด้วยนะครับในการทำบุญช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับเคล็ดลับเรื่องของฮวงจุ้ยนิดหนึ่งนะในช่วงนี้นะครับมีฮะมีไม่ใช่ไม่มี คนราศีพิจิกนะครับเรียกว่าธาตุน้ำแล้วก็เรียกเป็นมรณะแก่ดวงเมืองหรือดวงโลกนะครับแต่มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนะเขาเรียกว่ามันเป็นอยู่ในเรือนภพแบบนั้นคือเป็นคนลึกลับเป็นคนที่มีความลับเยอะหรือว่าเก็บความลับเก่งหรือว่าเป็นคนที่ ทำอะไรทำจริงทำจังนะครับแล้วก็เงียบ เลือกที่จะเขาเรียกใช้สันติวิธีในการแก้ปัญหาในเรื่องต่างๆนะครับไม่ใช้กำลังแล้วก็ไม่ชอบใช้อะไรที่ใช้ความรุนแรงนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ต้องรุนแรงรุนแรงมากกว่าใครนะฮะถ้าจะต้องสวนอะไรกับใครที่มารังแกคือไม่รังแกใครแต่ใครอย่ามารังแกเราอะไรเงี้ยนะฮะ ทำบุญแล้วก็อีกอย่างครับสถานที่นะครับฮวงจุ้ยนะครับ หลังบ้านนะฮะใครมีหลังบ้านหลังห้องหลังอพาร์ตเมนต์หลังตึก ที่อาณาเขตของเรานะ ทำความสะอาดครับ บางราศีเป็นห้องนอนบางราศีเป็นห้องน้ำแต่พิจิกนะครับเป็นหลังบ้านครับลองเคลียร์ความสะอาดบางคนโหไม่รู้จะไงเลยนะเพราะว่ามันรกไปหมดเลยเอาเท่าที่ทำได้นะครับฮวงจุ้ยในจุดนั้นนะครับคุณทำอะไรให้มันเป็นระเบียบเลี้ยงให้เป็นระเบียบก็ได้อะไรที่มันแตกหักร้าวหรือพังนะฮะอะไรจะไปทิ้งก็ได้จะบริจาคอะไรก็ได้นะครับที่เราสามารถทำได้นะครับฮวงจุ้ยอยู่จุดนั้นนะครับอืมเพราะฉะนั้นเคลียร์ให้คลีนคลีนหน่อยความสะอาดบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ โอเคครับจงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะขอให้โชคดีมีความสุขครับในเดือนสุดท้ายของปี ปลอดภัยครับเป็นกำลังใจสวัสดีครับ